วันนี้ลุง หยุดเป็นวันที่สอง ของการ เตรียมตัวเกษียณแบบเต็มตัว ลุงจะหยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สี่วัน วันนี้ก็เลยพาลุงมาไปตลอนกิน จะพาลุงไปกินแถว พัทยานาเกลือ ซอยสิบแปดไปร้านอาหารตามสั่ง เดี๋ยวไปถึงแล้วไปดูว่ามันเป็นยังไง นะถ้าเป็นวันธรรมดาก็รถก็จะ วิ่งสบายๆแบบนี้แหละ นี่ตอนนี้เราก็มา ถึงซอยนาเกลือสิบแปดแล้วเลี้ยวเข้าไปแล้ว
Proceed to the route.
แล้วเราจะเลี้ยวไปสุดชายหาดเลยนะคะ
In three hundred.
เมื่อกี้นะเราเลี้ยวเข้ามานะเราเราเมื่อกี้ลืม จ่ายเงินมันจะมีที่จอดรถ เสียค่าที่จอดรถห้าสิบบาทแล้วเราก็มาจอด ที่ริมเลยร้านชื่อว่าร้าน บัวทองใช่ไหม
ไม่รู้
อ่าร้านชื่อร้านบัวทองนะเดี๋ยวจะพาไป เราก็มาจอดอันนี้เลอะเมื่อกี้นี่กินกาแฟ เลอะได้ไงไม่รู้มาจอดรถ จอดรถแล้วเดี๋ยวเราก็เดินลงหาดกันไป เดินลงหาดมันเป็นที่เป็นที่จอดรถของคนอื่นนะ เนี่ยที่ลงหาดอยู่ตรงนี้นะก็จะไปเดินตรงนั้น มันเป็นร้านอาหารเอ่อตามสั่งนะไม่ใช่ร้านอาหารดิบดีหรือว่าเป็นร้านแบบนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะ มีศาลเจ้าเล็กๆนะ ประตูปิดสองทุ่มนะคะอย่าเลยนะคะ ร้านอยู่ทาง ซ้ายมือ โอ้โหตั้งแต่คลิปนั้นลงไปก็อ๋อเราดูมาจากคลิปคนที่ชื่อ หมีทะเลนะคะ เนี่ยคนก็เลยมาเยอะเห็นไหมเป็นหาด แอคนเยอะเลย ซื้อปูกลับไปได้ไหม เนี่ยชาวประมงเขาก็จะ มาขาย เนี่ย มาดูดิ มีปูมีปลา ซื้อปูซื้อ อ๋อนี่ไงเขาเป็นปลาหมึกปลาหมึกแบบขายแบบสดๆใช่ไหม ตัวเท่าไหร่
สองร้อยสี่ร้อยหกร้อยพัน
แล้วกินที่ร้านไหน
ทำให้พร้อมทานเลยครับ
ร้านตรงนี้เป็นร้านปลาหมึกนะเป็นทำซาซิมินะ แต่ถ้าเราจะไปร้านอาหารตามสั่งอ่ะให้เดินเข้าไปอีก เดิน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 ตรงนี้ดูอะไรอ๋อตรงนี้เขาทำปลาหมึก นี่ไงที่ทำปลาหมึกใสๆขอดูหน่อย นี่ปลาหมึกใสๆ อันนี้คือตรงที่ทำซาซิมิ
ไม่สองตัวตัวใหญ่กับตัวนี้
อืม ส่วนถ้าเราจะไปร้านอาหารให้เดินไปนู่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 นไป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 คุณรุดตั้งท่าหล่อๆหน่อยดิ สวยนะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวไปนั่งถ่ายตรงโขดหินตรงนั้นได้ไหม ร้านอาหารก็จะมีสองร้านนะคะ ให้เข้าไปดูเองว่าร้านไหน เมื่อกี้เจอพี่เขาบอก ถ้ารีบจะไปกินอาหารรีบเดินเลย แล้วรีบไปสั่งเลยคนเยอะมากแล้วก็ของจะหมด โอเครีบเดินรีบเดินรีบเดิน นี่เป็นที่เด็กๆเล่นเป็นหาด มันเป็นของโรงแรมเหรอ เออ เนี่ย น่าจะมาถ่ายรูปตรงนี้มีหมาด้วย อ่ะเดินไงเนี่ย เหนื่อยจัง เห็นไหม อ๋อมันเป็นหาดส่วนตัวเนาะ เออ นี่แหละอยู่แถวนี้แหละนี่ไงครัวบัวทองนี่แหละซ้ายมือนี่ครัวบัวทองเนี่ย เดี๋ยวก็หมดแล้วนะ ไม่มีจะกินแล้วนะ นี่เรามาถูกทางแล้วนะ ถึงแล้วนะคะร้านนี้นะคะ มาจากรีวิว สวยนะน่านั่งกินข้าวนะ เห็นหรือเปล่า หมดยังคะ จะเป็นร้านบ้านๆนะคะบ้านๆน่ากิน นี่นะ พี่โรจน์นั่งนั่งด้วยกันก็ได้
เนี่ยคนละฝั่ง
พี่โรจน์นั่งฝั่งนู้นนะ
อย่างนู้น
มันไม่เห็นหน้าพี่โรจน์ถ้านั่งฝั่งนู้นอ่ะ อืม หมึกไข่ เดี๋ยวต้องดูเมนูนะ เมนูก็จะมีอาหารเช้ามีอะไรเขาขายตรงนี้ เขาขายแบบ ฝรั่งแต่ทีนี้เราอ่ะไม่กินอะไรเยอะหรอกเราก็จะกินหมึกไข่ ทอดน้ำปลา หนึ่ง เป็นร้านแบบบ้านๆเลยนะ
เฮ้ย
น่าเข้านะ
มันไปมันไปสวน
ส่วนนอกร้านก็จะ หาดน้ำน่าเล่นนะจะบอกให้ดู เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปตรงโน้นมีฝรั่ง นี่ร้านเป็นร้านบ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 ้านเลยบ้านบ้าน ช่วงรออาหาร พาลุงมากินข้าวกะเพราไข่ดาวที่ ที่ไหน
นาเกลือ
ไกลไหม
ไก่
<laughs> ให้เขาปรับตัว ปรับตัวกับการ
ตู้เย็น
เกษียณ อะไร
ตู้เย็น
อุ้ยน่ารักจังเนี่ยชอบซื้อของชอบซื้อของมากกว่าเราอีกนะ
ดูเลยดูเลย ดูดิ
เนี่ยเขาให้ดูตู้เย็นเป็นหมีกับ
อืม
ไม่มีสีเหลืองอีกป่ะ นี่ เอาสีเหลืองดีกว่า ราคาไม่แพงนะราคาพันหกซื้อได้จากไหน
ไม่รู้
ในนี้เขาเขียนจากไหนพี่ดูจากเว็บไหน น่ารักดี
ไอ้สีเหลืองตลกนี่ไง
สีเหลืองเป็นรูปเป็ด เอาหมีเอาหมี ไหนดูหน่อย อันนี้กะเพรากุ้งไข่ดาว มากินที่นาเกลือเนี่ยนะ อ่ะ คุณผู้ชายชิมหน่อย กินกุ้งเดี๋ยวว่าสดไหม ถ้ามันเด้งก็สดถ้ามันเละๆก็ไม่สด
ก็สด
โอเคไหม เออคืออะไรกัน
ก็กะเพรา
ก็อยากเชื่อใจลุงเพราะว่าลุงอะ แล้วเธอ กะเพรา กะเพราที่นาเกลือซอยสิบแปด อืม ก็กะเพราจริงๆ อ๋อคือก็โอเคเดี๋ยวลองอย่างอื่นมา อืม อันนี้คือต้มยำ ต้มยำเป็นชาม
อันนี้ไม่ต้องนี่ไม่ต้องเอากลับไปเลยจ้ะอืม
ต้มยำเป็นชามมาให้ให้ซดมา
ดี
very good ว่ะ
น้ำต้มยำดี
ดีคือ
ก็ดี อ่ะลองคิดดู
อืม
อืม
เปรี้ยว
อืม
เปรี้ยวเผ็ดๆไม่เค็มร้านนี้ไม่เค็มร้านนี้ไม่เค็มก็โอเคเดี๋ยวรอดูหมึกหมึกไข่ เดี๋ยวพ่อชิมปลาหมึกให้ดูหน่อยว่าโอเคไหมสดไหม ว่าอาหารสดไหม โอ้ยไม่ต้องตัดแล้วค่ะใส่ปากได้เลยไหมมะ เราต้องกินคำใหญ่ๆไหม ถ้าไม่ใหญ่มันจะไม่รู้ว่าสดไหมเนี่ยน้องอยากให้ชิมอันเนี้ยชิมเส้นเนี้ย แล้วอยู่ๆก็มาเอาหนวดของเราไป หนึบไหม
อืม
ถ้ามันเด้งดึกๆอ่ะสด
ก็อยู่ริมทะเลเริ่มสดด้วย
<laughs> เขาบอกว่าเขารับมาจากขายปลาถ้าไม่สดก็ไม่ไหว เดี๋ยวเราจะไปชิมซาซิมิปลาหมึกให้ดูนะ คือไม่ใช่ร้านนี้นะต้องเดินออกไป ส้มตำปูไม่ปลาร้านะคะ ชิม จริงๆไม่ใช่แม่ปิพากินพาเที่ยวแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าลุงแกไม่ถ่ายให้อ่ะ ลุงแกจะไม่ค่อยยอมถ่ายรูปให้นะ นิ่งๆไม่หวานเชื่อเด็ด ไม่ถูกปาก นั่นไงเห็นไหมถ้านิ่งๆแบบเนี้ย <laughs> คืออะไร ไหนพี่ชิมดิ ต้องไม่หวานแน่เลยเพราะลุงก็ติดหวาน อืม ก็โอเคนะอืม โอเคคือว่าเขาไม่เขาไม่ติดหวานก็ออกเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานนิดๆสำหรับพวกขี้เมาโอเคเลย ลุงเนี่ย ลุงเนี่ย เดี๋ยวบอกไว้ก่อนเลย จะติดหวานบอกแค่เนี้ย อะไรที่แกบอก very good very good อ่ะมันจะออกหวานๆหน่อยนะถ้าคนชอบหวานนะมาดูมาดูเพจแกได้ เนี่ยมาอีกหนึ่งอย่าง วันนี้เราก็ สั่งไปใน สามอย่างอันนี้คือ หมึกไข่ ทอดน้ำปลาอ้าว ดู ว่าจะเป็นไง ดูสิ ไม่ไม่ไม่ต้องหั่นแล้วลุงลุงลองกินเป็นคำอย่างนั้นเลยดิ นิ่ง คือไง อะไรที่เขาอิ่มอะไรที่เขาตักแล้วใส่ปากแล้วเขานิ่งเนี่ย แต่พี่ต้องตัก อืม ดูนี่มาดูนี่ เดี๋ยวจะให้ดู หมึกไข่ หมึกไข่ทอดน้ำปลา คือลุงเขาเมื่อกี้เขาชิม
นึ่งมะนาวน่าจะดีกว่า
อร่อย ถ้าถามพี่นะ กินกับเบียร์กับเหล้าอร่อยเลยมันเค็มหวานอร่อยดี พี่ก็กินหมดเท่านี้ อันนี้กินไม่หมดเพราะว่าเยอะ คืออิ่มด้วยสองคนก็จะได้เท่านี้แหละลุงเท่านี้แหละ ก็โอเคนะ ร้านนี้ก็พี่โรจน์บอกว่าบรรยากาศน่านั่ง บรรยากาศน่านั่งมากเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวยไหม ลมดี อาหารพอกินได้ อาหารพี่โรจน์ให้เท่าไหร่ สองเหรอ
เจ็ด
<laughs> แล้วก็ ก็โอเค แต่ถ้าถามพี่ว่าแบบว่า
สถานที่ให้เก้า
ถ้า สถานที่นี้ให้เก้าเลยนะแล้วก็บรรยากาศน่ากินร่มรื่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามอาหารว่าจังจี้จ้าแจ่มแจ๋วไหมอะไรเงี้ย ก็ยังไม่โอเคจี้จ้าแจ่มแจ๋วเท่านั้นแต่ถ้าแต่อาหารสดปลาหมึกสดกุ้งสดอะไรสด แต่ถามบอกว่าให้อยู่ๆขับมากินแบบเนี้ย มาไหม
ฮะ
<laughs> ก็คือตอนเราเห็นในคลิปเราก็เลยมาใช่ไหมแต่พอเรามาเนี่ยอันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดผ่านมาหรือมาในซอยสิบแปดอะไรเงี้ยโอเคผ่านมากินอีกเพราะว่าอาหารเขาสดแต่เดี๋ยว จะพาไปกิน จะพาไปกินปลาหมึกซาซิมิ
อ่า
โอเคบ๊ายบายก่อน
ปากซอยโน่น